สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หวยเด็ดเชียงใหม่ เปิดเลขเด็ดพิธา เลขมงคลคนแห่ซื้อ เจ้าแม่ให้อีกเน้นๆ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พบว่าประชาชนทยอยออกมาซื้อเลขเด็ดกันตามแผงต่างๆ ทั้งย่านตลาดสดยามเช้า ย่านขนส่งอาเขต ย่านถนนมหิดล อำเภอเมืองถนนเชียงใหม่ลำพูน อำเภอสารภี รวมทั้งตามแผงใหญ่ต่างๆ ประตูเมืองเชียงใหม่ หนองหอย คนหาซื้อเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่อง ราคาหวยตกใจใบละ 100 บาท หวยชุดตกใจใบละ 110 ถึง 120 บาทกันเลยทีเดียว ในรัฐบาลประกาศว่า 80 บาททั่วประเทศ ถ้าเกินใบละ 80 บาท โปรดแจ้งรัฐบาลให้จับกุม ทางด้านนางสาวพรณีแม่ค้าขายหวยกล่าวว่า หวยช่วงนี้ราคาจะแพงมากประชาชนก็ซื้อไปบ่นไป จากพ่อค้าแม่ค้าหวยนั้นก็ได้รับมาจากยี่ปัว หรือรับซื้อหวยต่อช่วงนั้น รับมาในราคาประมาณ 90 91 92 บาทแล้ว บางแห่งสูงถึง 95 บาท 96 บาทกันเลยทีเดียว แล้วนำมาขายต่อในราคาที่สูงขึ้นอีก ในราคา 110 บาท ถึง 120 บาท ต่อไปเลขเด็ดงานนี้ เลขมงคลมาแรงคือ 102870719500 0465667997 เลข 3 ตัวมี 710 728 495 904 765 766 500 906 ที่ขายดีนางสาวพันนีต่อกล่าวว่านอกจากนี้ยังมีเลขของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนที่ 30 เกิด 05 กันยา 2523 อายุ 42-43 ปี เลขที่ต้องลุ้นคือมี 05 23 42 43 49 523 376 ยังมีเลขวันเปลี่ยนแปลงการปกครองวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ครบรอบ 91 ปีวันเปลี่ยนแปลง เลขสุนทรภู่กวีเอกของโลก ก็แรงอยู่ออกมาทุกปี ครบรอบ 168 ปี วันเกิดที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 การเสียชีวิตปี 2398 อายุ 69 ปี คอหวยยังคงเสี่ยงโชคเรื่องเลขพุ่มพวงอยู่ 31 รำลึกครบรอบการเสียชีวิตวังพุ่มพวง ยังมีหวังเล็กๆอยู่เช่นกัน ด้านนางสาวพลอยไพลิน เจ้าแม่คำนวณหวย โหราดวงดาว และต่อยอดเลขเด็ดภาคเหนือกล่าวว่า หวยงวดนี้วันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เลขคู่คือ 7 คู่เป็นมิตรคือ 89 หวยงวดนี้ระวังเลขเบิ้ลจากการคำนวณ 2 งวดประกอบด้วย 25 79 87 85 18 76 65 88 68 71 และเลข 3 ตัวประกอบด้วย 186 711 118 855 668 885 715 178 651 587 678 ก็ต้องลุ้นกันว่าใครจะถูกเลขไหนและเลขจะออกอะไร ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันหวยออก อย่างไรก็ตามการซื้อหวยเป็นการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการซื้อ ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ